สวัสดีครับ หมออั๋น The Longevist นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ อยากจะรับฟังความรู้ทางด้าน Longevity นะครับ ในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แข็งแรงไปจนถึงอายุที่เราอยากจะแข็งแรงให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าเราจะอยากจะอายุถึง 60 70 80 90 หรือ 101 เนี่ย อยู่ยังไงก็ได้แต่ขอให้อยู่ให้แข็งแรงนะครับ วันนี้ก็ เป็นทุกวันอังคารนะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนะครับ อังคารที่แล้วก็หายไป1สัปดาห์นะครับ นี่กลับมาละนะก็ยังวนเวียนอยู่กับหนังสือเรื่อง How Not to Age นะครับ ซึ่งมันหนามากนะฮะ เราเพิ่งไป ได้แค่นี้เองนะฮะ นะก็กลับมาต่อนะครับ ในเรื่องของ part แรกเนี่ยเขาจะพูดถึงกลไกต่างๆ ที่ทำให้เกิดการแก่ชรานะครับ ซึ่ง บางอันก็จะอยู่ใน Hallmarks of Aging บางอันเขาก็ไม่ได้อยู่ใน Hallmarks of Aging นะครับ ตัวที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่า 2-3 ตัวคือตัว IGF-1 นะครับ ตัวที่ 2 คือจะพูดถึงเรื่องของ Inflammation แล้วก็ตัวที่3เนี่ยคือจะมาคุยเรื่องของmTOR pathway นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยได้ยินศัพท์พวกนี้เลย เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ ตัวของ IGF-1 เนี่ยนะครับมันเป็นค่าของเลือดตัวหนึ่งนะครับชื่อเต็มๆมันชื่อว่า Insulin Like Growth Factor นะครับพอบอกว่ามันเป็น growth factor เนี่ยมันก็เลยเป็นลิงก์นะครับ <coughs> บอกให้รู้ว่านี่คือ ตัวหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ดูว่าระดับของ growth hormone ในร่างกายนะครับว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ growth hormone ถ้าในเด็กเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัว growth hormone เนี่ยก็จะทำให้เรื่องของมีพัฒนาการมีความสูงที่มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ในผู้ใหญ่ก็ต้องมีระดับของ growth hormone ที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ เขามีการศึกษาในคนที่อายุเกิน 100 ปีนะครับหรือว่า centenarian นะครับเจอว่าในคนที่อายุเกิน 100 ปีเนี่ยมีแนวโน้มว่าระดับของ growth hormone ของกลุ่มพวกนี้ IGF-1 ของกลุ่มพวกนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นระดับที่สูงมากๆนะครับเมื่อก่อนเราจะเข้าใจในสัก 10-20 ปีก่อนเนี่ยนะเราจะเคยได้ยินว่าฉีดกระตุ้น growth hormone ฉีดฮอร์โมนให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าเรามาดูเทรนด์ <coughs> ในด้านของ longevity ในpaper หลังๆงานวิจัยหลังๆเนี่ยนะครับระดับของ IGF-1 ระดับของ growth hormone เนี่ย เราไม่ได้อยากจะให้มันเยอะเกินไป แต่เราก็ไม่อยากจะให้มันน้อยเกินไปด้วยเหมือนกันนะดังนั้นทุกอย่างเนี่ย มันก็ ควรจะต้องเป็นระดับที่เหมาะสมนะครับ มีงานศึกษาหนึ่งที่เขาบอกว่า จากคนที่อายุ 90 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับนะตัว IGF-1 ที่ระดับต่ำนะครับมันจะทำให้ แนวโน้มว่าคนกลุ่มที่มี IGF-1 ต่ำเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะอายุยืนมากกว่านะครับ แล้วก็ อันนึงที่เป็นเหตุผลเนี่ยก็คือว่าบางครั้ง ถ้าร่างกายเรามีตัว IGF-1 มากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็น ตัวที่ทำให้เกิด การเติบโตของเซลล์ผิดปกติในร่างกายขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่น มีพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงในการเกิด นะเรื่องของเต้านมนะครับลำไส้แล้วก็ต่อมลูกหมากเนี่ยนะคนที่มีระดับของ IGF-1 สูงๆมากๆเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มที่จะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งกลุ่มพวกนี้ไปด้วยนะครับ เขามีงานศึกษาอีกอันหนึ่งที่เขาไปศึกษา ที่ชื่อว่า Harvard Nurse Health Study นะครับก็คือ ไปดูผู้หญิงนะครับในช่วงวัยที่อายุน้อยกว่า 50 ปีนะครับ นะแล้วก็ติดตามไปนะครับก็เจอว่าในคนกลุ่มนี้เนี่ย นะครับถ้ามี IGF-1 นะอยู่ใน upper third คือ1ใน 3 ของคนที่มี IGF-1 สูงกว่าปกติเนี่ยนะครับก็จะมีแนวโน้มในการเกิด มะเร็งเต้านมเนี่ยมากกว่าคนที่มี IGF-1 ต่ำกว่านะครับฉะนั้น นะเรื่องของ IGF-1 เนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะต้องเริ่มมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ นะหลายที่หลายคนยังมีการไปแอบใช้ growth hormone ฉีดอยู่นะครับนะยิ่งฉีด growth hormone ไปเนี่ยตัวของ IGF-1 มันก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็อันเนี้ยมันก็ไปลิงก์กับ ความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของโรคมะเร็งขึ้นมาได้นะครับผมเคยเจอแม้กระทั่งคนไข้ที่ อยู่ดีๆก็อยากจะขอไปฉีด ตัวของ growth hormone หรือว่าหมอบางคนเขาสั่ง growth hormone ให้ในผู้ใหญ่อายุ40 กว่าอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ไป 3-4 ปีจนสุดท้ายเป็นมะเร็งขึ้นมานะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่า IGF-1 ที่มันเยอะเกินไปแล้วมันไม่ดีเนี่ยนะครับเราจะมาลด IGF-1 ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยคือการทำ fasting นะฮะการที่จำกัดแคลอรี่นะครับแต่ถ้า พูดตรงๆนะคนแต่งหนังสือเล่มนี้นะครับดร.ไมเคิล เกรเกอร์เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง pro ไปทาง plant based นะครับถ้าไปอ่านหนังสือเล่มเก่าๆของเขาเนี่ยเขาจะแบบเน้นให้เป็นวีแกนให้เป็น plant based ไปเลยนะครับ ก็พอถ้าเรารู้พื้นเพเขาก็จะรู้ว่าแนวทางการเขียนหนังสือของเขาเนี่ยก็พยายามจะเน้นอะไรที่เป็น plant based อะไรที่จะพยายามลด animal product นะ animal protein คือโปรตีนที่มาจากสัตว์ลงนะครับ นะก็พูดถึงว่า โปรตีนจากพืชเนี่ยแล้วก็โปรตีนจากสัตว์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถเพิ่มIGF-1 ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า คนที่ เลี่ยง นะครับเนื้อแดงนะครับเลี่ยงนมเนยชีส dairy product นะครับจะสามารถลดระดับของ IGF-1 ได้ มากกว่านะครับคนที่กินเป็นพวกplant based นะครับก็ เน้นสรุปก็คือ ให้เน้นกินเป็น plant based นะครับแล้วก็ ทานเป็นพวก เลี่ยงเนื้อสัตว์เท่าที่จำเป็นได้โดยเฉพาะในคนที่ IGF-1 เจาะเลือดออกมาแล้วมันสูงๆนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราต้องดูตามผลเลือดนะครับเพราะว่า ถ้าเจาะเลือดมาแล้ว IGF-1 มันต่ำมากๆเนี่ยก็แปลว่าร่างกายได้โปรตีนไม่พอเหมือนกันซึ่งในคนสูงอายุเนี่ยหลายๆคนเราเจอเป็นภาวะแบบนั้นนะครับก็ อันนี้ฟังแล้วก็ต้องมา adapt ใช้ต่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ยังเป็น question นะครับในเรื่องของการที่ว่าจะเอาโปรตีนจากพืชหรือว่าโปรตีนจากสัตว์ดีกว่ากันนะครับบางคนก็จะบอกว่าการกินโปรตีนจากพืชเนี่ยมันจะไปเพิ่มการอักเสบในร่างกายมากกว่านะครับแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าการกินโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรด amino acid ที่จำเป็นมากกว่า9ชนิดที่ ในสัตว์นะกินโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะได้กรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดซึ่งในพืชมันอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่าพอไปดูหลายๆงานวิจัยนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยหลังๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่า ไม่ว่าโปรตีนจากพืชหรือว่าโปรตีนจากสัตว์นะครับถ้าได้ในปริมาณที่ตรงกับที่ร่างกายต้องการคือประมาณสัก 1.6 กรัมของน้ำหนักตัว1กิโลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ช่วยได้นะครับ ก็ มีอีกอันนึงเป็นคำถามที่ถามเรื่องว่าการกินโปรตีนจากน้ำนมถั่วเหลืองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราบอกว่ากินโปรตีนจากพืชนะ IGF ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ถ้ากินโปรตีนจากสัตว์ IGF จะขึ้นได้มากกว่า นะครับโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยจะอยู่ในระดับกลุ่มพวกกลางๆนะครับที่มันจะเพิ่มระดับของ IGF-1 ได้กลางๆนะก็ ฟังอย่างนี้แล้วอย่าคิดว่า growth hormone หรือ IGF-1 มันเป็นผู้ร้ายซะอย่างเดียวนะครับ นะทุกอย่างมันต้องอยู่ในระดับที่ optimal level นะซึ่งถ้าโดยปกติแล้วในคนที่ถ้าส่วนตัวนะครับ ถ้าดูแลคนไข้ที่ สนใจเรื่องของฮอร์โมนแบบลึกๆแล้วก็อยากจะดูพวก IGF-1 หรือดูพวก growth hormone เนี่ยผมก็อยากจะให้ได้ระดับ optimal เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก100ถึง140ประมาณนั้น นะครับถ้าน้อยไปก็แปลว่าเรากินโปรตีนไม่พอก็จะมีอาการ อ่อนเพลียนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการไม่มีเรี่ยวแรงกล้ามเนื้อหายไป แต่ถ้ากินมากเกินไปนะฮะก็อาจจะไปกระตุ้นเซลล์ผิดปกติได้นะครับ ถ้าในแง่ของ IGF-1 กับเรื่อง longevity นะครับเขาก็มี study ออกมาบอกว่า ทั้ง IGF-1 ที่ต่ำเกินไปแล้วก็ IGF-1 ที่สูงเกินไปเนี่ยจะสัมพันธ์กับ lifespan ที่สั้นลงอายุขัยที่มันสั้นลงนะฮะฉะนั้น ก็เหมือนที่บอกนะครับเราอยากจะให้ได้ growth hormone ในระดับที่เหมาะสมนะครับที่กำลังพอดีนะครับฉะนั้น นะครับ การที่เราจะ slow aging เนี่ยนะครับก็ถ้าในหนังสือนี้เล่มนี้นะครับเขาบอกว่าอยากจะให้กินโปรตีนให้ได้สักประมาณ 0.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล นะครับซึ่ง จริงๆไม่ใช่ 0.5 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลนะครับแต่ว่า ถ้า paper หลังๆที่ออกมาเนี่ยมักจะแนะนำที่ประมาณ 1.6 นะครับผมว่าถ้าเอาตามหนังสือเล่มนี้เราได้ 0.8 เนี่ยมันน่าจะน้อยเกินไป นะครับ นี้จบเรื่องของ growth hormone หรือว่า IGF-1 หัวข้อที่2ที่คุยกันวันนี้ก็คือจะคุยเรื่องของ Inflammation นะครับหรือว่าการอักเสบ นะพอ พูดถึงเรื่อง Inflammation เนี่ยมันจะมีคำอีกคำหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาใช้ก็คือคำว่า meta inflammation นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็น chronic inflammation คือการอักเสบที่เรื้อรังก็ได้หรือว่าที่คำว่า meta เนี่ยคือเขามาจากคำว่า metabolic นะครับก็คือการอักเสบที่เกิดขึ้นจากการเผาผลาญ นะครับซึ่งเขาจะใช้ค่าในการที่จะมาตรวจดูตรงนี้เนี่ยก็คือค่าของ CRP นะครับหรือเรียกว่า High Sense CRP เนี่ย ถ้าค่ามันมากกว่า1นะครับแปลว่า ปกติดีแต่ถ้าค่ามันเกิน1ขึ้นไปเนี่ยแปลว่าเริ่มมีการอักเสบนะครับแล้วถ้าค่า CRP มากกว่า3เนี่ย จะบ่งถึงการอักเสบแล้วก็ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจมากขึ้น นะครับแล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งนะครับในเรื่องของการอักเสบเนี่ยที่ใช้คำว่า inflame aging นะครับ inflame ก็ย่อมาจากคำว่า inflammation นะครับแล้วก็ aging ก็คือการแก่ชรานะก็มาจากการที่ มี การเกิดการอักเสบขึ้นมาในร่างกายจนกระตุ้นทำให้เกิดความเสื่อมชราในระดับเซลล์นะครับนะค่าที่เราจะใช้ตรวจตรงนี้นอกจากค่า CRP เนี่ยซึ่งบอกว่าถ้า CRP มันค่อนข้างสูงเนี่ยจะไปลิงก์กับเรื่องของโรคทางด้านสมองเสื่อมอัลไซเมอร์พาร์กินสันโรคไตที่มันเสื่อมลงไปโรคเบาหวานนะครับยังมีอีกค่าหนึ่งก็คือ ค่าที่เรียกว่า interleukin 6 หรือว่า IL-6 นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่า lab อีกตัวหนึ่งที่จะมาบอกว่ากระตุ้นการอักเสบในร่างกายของเรา นะครับอันที่เขาให้ระวังอันนึงนะครับก็คือเรื่องของการ มีการติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสต่างๆนะครับเชื้อ CMV EBV หรือว่าแม้กระทั่งในยุคนี้เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการติดเชื้อโควิดนะครับช่วงนี้ก็ระบาดกันมาอีกแล้วหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เลยต้องเน้นนะฮะว่าต้อง สวมหน้ากากนะครับต้องล้างมือต้อง social isolation นะครับถึงแม้ว่า มันจะเป็นไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายจากการติดเชื้อเนี่ยก็จะทิ้งร่องรอยแล้วก็ทำให้เกิดการแก่ชราในระดับเซลล์ได้ อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบก็คือเรื่อง glycation นะครับซึ่ง glycation เนี่ยได้เล่าให้ฟังไปตอนที่แล้วแล้วก็เรื่องของ senescent cells นะครับคือ zombie cell อันนี้ก็พูดไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะเวลาที่เรา ต้องระวังในเรื่องของการอักเสบในร่างกายอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการที่มีไขมันในช่องท้องนะครับหรือว่าเรียกว่า visceral fat นะครับคือไขมันที่มัน อยู่ข้างในต่ำหลังไปจากตัว six pack เราไปอีกนะครับจับไปก็จับไม่โดนนะเพราะว่ามันอยู่หลัง six pack แต่ว่ามันจะห่อหุ้มอวัยวะต่างๆในภายในนะครับพวกตับพวกลำไส้อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ถ้ามี visceral fat ยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยการอักเสบก็จะมากขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญของเราก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะลดการอักเสบในร่างกายก็ต้องกลับมาดูก่อนว่า อาหารอะไร นะครับที่มันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายบ้างนะครับซึ่ง อาหารที่กระตุ้นการอักเสบในร่างกายเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่ทำให้เกิดการเสื่อมชรานะครับในระดับเซลล์ไม่ว่าจะเป็นไตตับปอดนะครับระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินหลอดเลือดหัวใจนะระบบสมองนะรวมถึงเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของมะเร็งทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมาจาก ค่าของ อาหารที่มีกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย นะครับ อันที่ต้องเลี่ยงเลยนะครับก็คืออาหารในรูปแบบของ Standard American Diet นะครับ SAD Diet คืออาหารที่คนอเมริกันเขาชอบกินตอนเช้าๆเนี่ยนะครับก็คือพวก แฮมเบคอนไส้กรอกเบอร์เกอร์นะครับอาหารแปรรูปทั้งหลายพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นการอักเสบแน่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ผมเองก็พยายามจะลดการทานอาหารอะไรที่มันเป็นแปรรูปออกไปนะครับเพิ่งมีหนังสือเล่มใหม่เขากำลังฮิตกันเลยนะครับหนังสือเรื่องเกี่ยวกับ ultra processed food นะครับก็ ไขมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวนะครับนะก็อันนี้พวกนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน นะซึ่ง อันนี้ก็อาจจะต้องไปโยงกับ กลุ่มคนที่ช่วงนี้เขาก็มีบางกลุ่มเนี่ยที่ชอบไป ทานเป็น ketogenic diet หรือว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งกว่า ketogenic diet เนี่ยเริ่มเป็น carnivore diet ละคือทานแต่เนื้อสัตว์ล้วนๆเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ถ้าจะทานก็ลองมาดูนะครับว่าค่าการอักเสบในร่างกายสูงหรือเปล่านะครับผมก็คงไม่ถึงอยากจะไปห้ามว่าถ้าหลายๆคนทานแล้วรู้สึกดีก็ทานไปนะครับทานไปแล้วบางคนก็ไม่สนใจ LDL ด้วยไม่สนใจไขมันด้วย ก็ต้องมาดูค่าการอักเสบตัวอื่นนะครับดู CRP ดู homocysteine ดูค่า ApoB ว่า มัน มีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้า กินแบบนั้นไปแล้วค่าการอักเสบมันสูงขึ้นก็ต้องเตือนนะครับว่าร่างกายเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการกินแบบนั้นนะครับหรือว่าถ้ากินได้ก็คงกินได้ในแค่ ระยะสั้นๆเท่านั้นพอนะครับ ทีนี้อาหารอะไรบ้างนะครับนะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนื้อแดงนะครับแฮมเบคอนไส้กรอกอาหารแปรรูปต่างๆนะน้ำตาลนะครับ อาหารที่มันจะมาช่วยลดการอักเสบนะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องทานอะไรที่มีไฟเบอร์ นะครับเพราะว่า ตัวที่จะช่วยลดการอักเสบอันนึงก็คือจุลชีพตัวดีที่อยู่ในลำไส้นะครับซึ่งก็ต้องการพวกไฟเบอร์พวกพรีไบโอติกนะครับก็ยังเน้นเรื่องเกี่ยวกับการทานผักทานผลไม้ทานธัญพืชให้เยอะขึ้น นะครับโดยเฉพาะการทานอาหารที่มีกลุ่มของโปรไบโอติกนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่เรียกว่าไบฟิโดแบคทีเรียม นะฮะแลคโตเบซิลัสนะครับหรือว่า พรีโวเทล่านะครับเป็นกลุ่มของ โปรไบโอติกชนิดที่ดีนะครับเขาก็มาย้ำถึง อาหาร นะครับที่ช่วยในการต้านการอักเสบนะครับในผู้สูงอายุเนี่ย นะครับเขาพูดถึงตัว interleukin 10 นะฮะ IL-10 นะครับอันนี้ เป็นตัวที่เป็น anti inflammatory messenger นะครับก็คือการเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบนะก็ถ้าใคร IL-10 สูง IL-10 สูงแล้วก็ IL-6 ต่ำอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเรามีการอักเสบที่น้อยลงนะครับ เขาแนะนำให้ทาน plant based นะครับซึ่งมันจะสามารถลดค่าของการอักเสบ CRP ลงได้ประมาณสัก 30-40% ลดค่า IL-6 ได้ลดค่า tumor necrotic factor ได้นะครับ แล้วก็เขาแนะนำให้ทาน เบอร์รี่นะครับเขาติดตามคนประมาณ 10,000 คนที่อยู่ในนอร์เวย์นะครับประมาณ 30-40 ปีเลย แล้วก็เจอว่าคนที่ทานเบอร์รี่มากกว่า 14 ครั้งนะครับต่อเดือนเนี่ย นะจะมี แนวโน้มว่าจะมีอายุที่ยืนยาวกว่านะครับเพราะว่าจะได้สารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะครับที่มันอยู่ในพวกเบอร์รี่ที่ทำให้เบอร์รี่มันมีสีเขียวสีแดงสีดำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครชอบทานเบอร์รี่ชอบทานผลไม้ก็ถือว่าจะเป็นตัวที่ช่วยได้นะครับก็พยายามเลือกทานให้มันได้หลากหลายสี นะครับแต่ว่าสีที่สำคัญเลยก็คือต้องทาน ผักผลไม้สีเขียวนะครับทานผักสีเขียวให้เยอะๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่ จะมาช่วยได้โดยเฉพาะอาหารสีเขียวในกลุ่มที่เป็นพวกผักหัวหัวนะครับพวกบรอกโคลีเคลต่างๆพวกนี้นะครับก็จะถือว่า เป็นตัวที่จะมาช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือมะเขือเทศนะครับซึ่งมีสารไลโคปีนอยู่แต่ว่าถ้าจะทานมะเขือเทศเนี่ยก็ให้ทานเป็นมะเขือเทศแบบที่ได้จี่กระทะผ่านความร้อนมาแล้วอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ อาหารที่ช่วยลดการอักเสบอีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือเรื่องเกี่ยวกับธัญพืชทั้งหลายนะครับเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันนะครับแล้วก็พวก flaxseed นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศที่เขาแนะนำก็ตัวเดียวกับที่เราพูดถึงบ่อยๆก็คือขมิ้นชัน นะครับเคอร์คิวมินอันนี้ก็จะช่วยได้หลังๆนี่มี เริ่มมีการโปรโมตตัว Black Cumin ขึ้นมานะครับก็เป็นตัวที่เขาบอกว่า strong กว่าเคอร์คิวมินอีก นะแต่ว่าเราหาอะไรที่มัน อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ทานได้ประจำทานได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นขิงข่าตะไคร้นะครับขมิ้นชันพวกนี้เป็นตัวที่มันดีอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ทานต่อได้นะครับ เขาพูดถึงยาครับว่ามันมียาตัวไหนบ้างที่มันจะช่วยลดการอักเสบได้ นะครับตัวแรกที่เขาพูดถึงเลยก็คือตัวแอสไพรินนะครับก็แอสไพรินเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็คนที่เป็นโรคหัวใจบางคนก็มีการทานแอสไพรินอยู่แล้วเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีลิ่มเลือดที่ไปอุดตันเส้นเลือดนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบ นะครับเราอาจจะมาอีกสักตอนหนึ่งสั้นๆแล้วกันนะครับคุยเรื่องของmTOR pathway นะครับmTOR เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยได้ยินคำนี้เนี่ย มันเหมือนจะเป็น กุญแจหลักเลยที่เป็นตัวที่กลไกขับเคลื่อนที่ทำให้เกิดการแก่ชรานะครับยิ่งเราไปกระตุ้น mTOR pathway มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีการสร้างในร่างกายมากขึ้นนะครับสร้างไขมันสร้างโปรตีนนะสร้างการอักเสบขึ้นมาในร่างกายได้มากขึ้น แต่ถ้าเรามีการบล็อก mTOR นะครับหรือทำให้ mTOR มันหยุดทำงานน้อยลงเนี่ย มันก็จะช่วยชะลอนะครับการเกิดการอักเสบในร่างกายช่วยทำให้เกิดกระบวนการ autophagy นะครับทำให้กลืนกินเซลล์ผิดปกติรีไซเคิลของดีๆกลับมาใช้นะครับแล้วก็ทำให้มีการสร้างไมโตคอนเดรียขึ้นมาใหม่ทำให้โรงงานผลิตพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยได้ยกเครื่องใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับฉะนั้น mTOR pathway เนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งใน จุดที่หลายๆคนนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยจะมาใช้ในการหาโมเลกุลอะไรบ้างที่มันจะมาช่วย ชะลอหรือว่ายับยั้งนะฮะการทำงานของ mTOR pathway นะมันก็เหมือนกับคันเร่งของรถยนต์นะเขาเปรียบเทียบ mTOR pathway เนี่ยเหมือนกับคันเร่งของรถยนต์ว่ารถยนต์คันนี้มันจะวิ่งช้าวิ่งเร็วแก่ช้าแก่เร็วเนี่ยก็ เป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้เขาพูดถึงสถาบันนะครับที่ทำการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับยาทางด้านที่จะชะลอหรือว่าย้อนความเสื่อมในระดับเซลล์เนี่ยนะครับก็ ส่วนใหญ่ Original เนี่ยก็จะมาทำที่ National Institute of Aging นะครับ Intervention Testing Program นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถาบันหลักเลยที่ค่อนข้าง ซีเรียสแล้วก็มีงานวิจัยด้านเกี่ยวกับ longevity ด้านของการแก่ชราในระดับเซลล์นะครับ ก็ พูดถึงตัวแรกนะครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่า rapamycin นะครับ ทำไม rapamycin มันสำคัญนะครับ ก็ ถ้าจริงๆ ชื่อย่อของ mTOR pathway เนี่ยนะครับ M เนี่ยคือ mammalian นะ TOR นี่คือ target of rapamycin นะครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคนมีการพูดถึง rapamycin ค่อนข้างเยอะว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถจะมาบล็อกนะไอตัวคันเร่งตัวนี้เพื่อไม่ให้ร่างกายของเรามีการแก่ชราขึ้นไปเร็วๆเนี่ยนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้กล่าวไว้นะ แต่ผมเล่าประวัติศาสตร์ของ rapamycin ให้ฟังแล้วกันนะ rapamycin เนี่ย มันเกิดจาก นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาไป ยังเกาะที่ชื่อว่า Easter Island นะครับ Easter Island เนี่ยก็อยู่ทางด้านอเมริกาใต้ นะครับไอ เกาะที่มันมีหน้าของหัวคนยาวๆนะครับ มีจมูกโด่งๆที่เป็นแท่นหินที่วางอยู่บนเกาะบนชาย บนเขาบนเกาะนั้นนะครับ ปรากฏว่าเขาไปเจอว่าคนที่อยู่บนเกาะนั้นน่ะมีค่อนข้างสุขภาพดีมีอายุยืนยาวนะฮะเขาก็ <coughs> เลยไปเก็บ นะเก็บดินเก็บตัวอย่างเชื้อหรืออะไรต่างๆ ที่อยู่ ใน rapamycin ไอ Easter Island นั้น แต่ว่าจริงๆ ชื่อ ของพื้นท้องถิ่นเขาเนี่ยเขาชื่อว่าเกาะเนี่ยเขาชื่อว่าเกาะว่าราพานุยนะนุยแปลว่า island นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของ ตัวโมเลกุลตัวเนี้ยที่เลยเรียกว่า rapamycin นะครับ แล้วก็มีการเจอว่า rapamycin เนี่ยมันไปสามารถฤทธิ์ในการต้านเชื้อโรคได้ ต้านเชื้อราได้นะครับ แต่ว่ามันบังเอิญไปเจอว่าการให้ rapamycin เนี่ยในหนูนะปรากฏว่าหนูเนี่ยมันอายุยืนยาวขึ้น ก็เลยเริ่มมีการมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ rapamycin กันมากขึ้นนะครับ ก็ เลย ตอนหลังๆเนี่ยมันใช้ในการกดภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ ก็ใช้ในการที่ทำให้คนไข้ที่ผ่าตัดเปลี่ยนไตเนี่ยนะครับ ไม่มีการ ได้รับไตของผู้บริจาคมา ไม่มีการปฏิเสธไตเขาที่ได้มาเพิ่มนะครับ แต่ว่าเวลาที่เขาใช้ในเรื่องของการ longevity เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้กินทุกวันแบบคนที่ผ่าตัดเปลี่ยนไตนะเขาก็จะให้กินประมาณสักสัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเรื่อง rapamycin ก็ไปดูย้อนหลังนะครับใน playlist ที่ชื่อว่า longevity supplement นะครับ ก็มีพูดเรื่องของ rapamycin อยู่ตอนหนึ่งประมาณสัก 30 นาทีนะครับ วิธีที่2นะครับที่จะมายับยั้ง mTOR ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการทำ caloric restriction นะครับ หรือว่า การจำกัดแคลอรี่ให้มันลดลงไปประมาณสัก 15-20% นะครับแต่อันนี้ก็ต้องไปดูเฉพาะบุคคลแหละบางคนถ้ากินน้อยอยู่แล้วไปลดอีกก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องไปดูว่า อาหารที่เราต้องทานในแต่ละคนเนี่ยต้องมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็มี สิ่งที่มันลิงก์กับ IGF-1 เมื่อกี้ก็คือว่า IGF-1 มันถูกกระตุ้นโดยการกินโปรตีนเยอะๆนะครับฉะนั้นในคนที่กินโปรตีนเยอะเกินไปแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องมาจัดการกับตัวของ ปริมาณโปรตีนที่พอให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายของเราด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมี สิ่งที่เรียกว่า amino acid บางตัวนะครับซึ่งมันเจอในงานวิจัยว่าถ้าเราสามารถจำกัด amino acid บางตัวกลุ่มนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ลดการไปกระตุ้น IGF-1 แล้วก็ไปลดการกระตุ้น mTOR pathway นะครับอย่างเช่น ตัวหลักเลยที่มันมีงานวิจัยเนี่ยก็คือตัวของเมไทโอนีนนะครับซึ่ง ถ้าสามารถลดจำกัดตัว amino acid บางตัวนะครับอย่างเช่นเมไทโอนีนหรือว่า ลิวซีนนะครับนะกลุ่มพวกนี้มันคือตัวที่อยู่ในไหนนะมันอยู่ในลิวซีนนี่อยู่ในน้ำนมด้วยนะครับนะฉะนั้นก็ เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีแล้วผมถึงแนะนำว่า ให้เลี่ยงลิวซีนนะให้เลี่ยงนมวัวนะครับแต่ว่าในเด็กทารกยังไงก็ต้องกินนมนะครับเพราะว่าเด็กก็ต้องการลิวซีนเพื่อไปกระตุ้น IGF-1 ไปกระตุ้น growth hormone นะครับแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยเราไม่ได้อยากจะกระตุ้น growth hormone เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นนมเนี่ยบางทีเราก็ไม่มีน้ำย่อยในการย่อยนมด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเรื่องของนมเรื่องของลิวซีนนะครับตัวที่อยากจะให้ทานเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือการทานชานะครับการดื่มชาแล้วก็การทานบรอกโคลีนะครับนะซึ่ง เรื่องของชาเรื่องของบรอกโคลีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ จะมาช่วยนะทำให้ ตัวของ mTOR pathway เนี่ยมันทำงานได้ น้อยลงนะครับเพื่อจะได้กระตุ้นให้ป้องกันการแก่ชรานะครับ ก็ สำหรับวันนี้เราอาจจะจบกันแค่3เรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตอนหน้าเนี่ย เราจะคุยกัน3กลไกสุดท้ายก็คือเรื่อง oxidation เรื่องเทโลเมียร์แล้วก็เรื่องของ เซอร์ตูอินนะครับเราจะคุย3ตัวแล้วเราจะจบ part แรกของหนังสือเล่มนี้ นะครับ part 2เนี่ยจะไปเร็วขึ้นแล้วเพราะว่า part 2เนี่ยมันคุยเรื่องอาหารคุยเรื่องของ plant based diet นะครับโอกินาวา diet Mediterranean diet ซึ่งเราอาจจะสรุปกันสั้นๆได้นะครับ ก็ อยากจะจบหนังสือเล่มนี้ภายในอีกสัก4สัปดาห์ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่านี่ตอนนี้เพิ่งไปประมาณสัก100หน้านะครับมันมี600หน้า นะครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องอาหารอะไรเงี้ยผมอาจจะคุยสั้นๆได้เพราะว่าหลักการเราค่อนข้างรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับนะคุณฮวงฮวงสวัสดีนะครับคุณวรวรันสวัสดีครับคุณ คุณโจ๊กนะที่พังงาสวัสดีนะครับ แตงกวาดองที่ทำเองมีโปรไบโอติกไหม เทคนิคบางทีผมจะแอบเติมผงของโปรไบโอติกใส่เข้าไปด้วยนะในของดองเนี่ยนะครับมันก็จะได้เชื้อที่หลากหลายขึ้น นะคุณไก่สวัสดีนะครับคุณลัคกี้เลิฟสวัสดีนะครับ นะก็คุณตู่สวัสดีนะครับ ก็ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมจะยุ่งๆนิดหน่อยเพราะว่ามีหลายโปรเจกต์ที่เข้ามานะครับการ ไป คุณแคตตี้สวัสดีนะครับ ก็มีโปรเจกต์ที่ภูเก็ตนะครับมีโปรเจกต์ที่แถวราชพฤกษ์ นะครับมีโปรเจกต์ที่นครสวรรค์ นะครับก็ จะได้ทำให้หลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่พวกนั้นก็จะได้มีโอกาส ดูแลกันนะครับตามแนวทางของ Longevity ของ The Longevist นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ใครมีเรื่องราวคำถามอะไรสงสัยในเรื่องสุขภาพนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ คุณหวงวงถามว่าค่า TD คือ TG นะฮะไตรกลีเซอไรด์ได้73กินมะม่วงได้ไหมก็วันละลูกหนึ่งได้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็กำลังพอดี นะงั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ